สวัสดีครับผมนี่ผม TATKUNG นะครับจะมา reaction เพลงเปิดปิดของเรื่อง Shangri-La Frontier เนาะในซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมซึ่งรู้สึกว่าจะมีแบบอ่าเพลงเปิดสองอันเพลงปิดสองอันใช่ปะซึ่งก็อยากฟังเลยว่าจะเป็นยังไงนะคนดู ซึ่งก็ผมก็ฟังไปนิดนึงก็จะเป็นตอนที่สิบแปดใช่ไหมที่คนดู เขาบอกให้ฟังไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผมก็ไม่ได้อาศัยไว้ในช่องเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเปิดปิดแบบปกติแล้วกันนะของ อันที่หนึ่งสองกันนะครับผม โอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม อ่าฮะ โอเค โอ้ ดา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 ว่ะเท่อะ คือเพลงแม่งให้ความรู้สึกเหมือนผจญภัยแล้วส่วนตัวผมอะ โอ้ ภาพแม่งโคตรดีคนดู โอ้เจ๊ โอ้คาโซ อ่าไซเคิลซีโร่ โอ้แม่งรูพีแวนโคตรเท่ อันนี้ไงไอ้น้องชายเจ๊เรา ไปเขาออน โอ้ โอ้ โอเค โคตรเท่ เพลงมันเท่อะคนดู โอ้ โคตรแบบมันโคตรน่ากลัว โอเค โอเคเพลงมันเท่ผมผมรู้สึกเพลงมันเท่อะ เออมันไม่ได้ เกตามันไม่ได้พอแบบแนวแบบเหมือนแบบฟังแล้วมันซึ้งใจหรือ อย่างนั้นแต่แบบมันมันแบบมันเท่อะเออคำพูดมันเท่อะไรอย่างงี้เท่หมดเลยเออแต่ว่าชอบเหมือนกันนะ คือแบบฟังตอนแรกอะดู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 ดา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 อะไรเงี้ยคือแม่งให้ความรู้สึกแบบเหมือนผจญภัยสักอย่างแล้วอะแค่ฟังแค่นั้น อ่าผมชอบชอบโอเคต่อไปเราไปฟังเพลงปิดดีกว่านะคนดูเนาะ
痛いくらいの指が叫ぶんだよ。ここで終わるなって泣くんだ。
โอ้ ซันลาคูเหรอที่แบบเหมือนตกเลยจากที่สูงเหรอ
変わるんだよ、変えるんだよ。無理なんて思いたくもない。
ความรู้สึกแม่งเป็นเพลงปิดจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้ภาพสวยเนาะ
目指したゴールが次走り出すためのスタートラインになる。
แสงสวยมากเลยคนดู
絶望も割とちょっとなる、絶対やってやるってことがどこまでもいけるはずなのに、ここが限界と見間違う。
โอ้ โคตรเท่ช็อตเนี่ย เอมู
楽勝もたまに必要。揺れる絶対やってやるってことが
อ๋อเล
夢を見て
โอ
いるから言われも遊びじゃない。痛いくらいのエビが叫ぶんだよ。
้ เออ
ここで終わるだって泣くんだ。
โคตรเท่เพลงโคตรดีมันดู
変わるんだよ、変えるんだよ。
อู
無理なんて思いたくもない。溺れたっていいや、進めるなら諦めちゃう方が辛いや。
้ โอเค
叶うんだよ、叶えんだよ。いつだって本気でやれや。もうちょっとだけ
โอ้เลกับซันซาคุ
届くくらいにしといて。燃えちゃうくらいのエースやらせて。
ได้ยินไหมคนดูเมื่อกี้ โอเคโอเค โอเค ค่อยๆรู้สึกฟังแล้วผมเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเพลงแบบอนิเมะต่อสู้แหละเออ เออก็ก็เข้าหมดเลยว่ะ ไม่ว่าจะร้องเพลงแบบเป็นเพลงเขาเรียกว่าคนแบบรู้สึกแบบเหมือนการผจญภัยหรือเป็นการแบบต่อสู้อะไรบางอย่างผมแม่งมันได้หมดเลยว่ะเรื่องนี้เนาะ คือดีอ่ะดีจัดจัดเลย ดีแบบดี มากอะกอไก่ล้านตัวเลยเออ มีบางช็อตที่แบบมันแบบเหมือนร้องแล้วแบบมันแบบ มันโฟกัสอะอะไรสักอย่างตอนท้ายผมผมมันร้องไงเนาะแต่คือแบบฟังแล้วแบบแม่ง โคตรแน่นหัวคนเออโคตรชอบเลย นั่นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้เป็นเพลงที่แม่งดีมากรู้สึกแบบเหมือนเป็นการต่อสู้อะไรบางอย่าง แล้วภาพแม่งสวยผมชอบที่แบบมันเปลี่ยนฉากในพระจันทร์เมื่อกี้ เปลี่ยนจากสีหนึ่งเป็นอีกสีแล้วก็ไล่เป็นเฉดสีม่วงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออสวยมากเลยเนาะ นั่นแหละคนดูป่ะต่อไปเราไปฟังเพลงเปิดที่สองดีกว่าเนาะ อือฮึ มีเลด้วย เออแต่เลแม่งก็บทน้อยว่ะ อือฮึ โอ้ โอ้ ช็อตเมื่อกี้แบบผมก็ชอบเลย แรปเหรอ โอ้ โทนแม่งโคตรแดงเลยแล้วแบบแดงดำเยอะมาก คนดู โอเคเพลงโคตรดี โหเพลงโคตรดีอ่ะ โอ้ ไทเกอร์ซีโร่ไอ้ที่ตาลุงด้วยดีกว่า โคตรดีไอ้หายหายหาย นี่โคตรดีคนดู โคตรมันอ่ะเป็นเพลงแบบแม่งเหมือนต่อสู้จริงๆอ่ะ ไอ้เขาหายหายอ่ะแม่งโคตรดีอ่ะ แม่ง combo เสียงโคตรดีโคตรทรงพลังอ่ะชอบมาก เออ ร้องดีมากเลยเนาะผมว่าเนาะ โอ้น่าสนใจจัดเลยอ่ะโอ้ทำไมเขาร้องได้ดีขนาดนี้กันวะ ใช่ป่ะแล้วเพลงแบบ เนื้อภาพมันแบบมันแบบสื่อถึงการต่อสู้ อ๋อ สุดๆอะสุดๆอะโคตรดีอะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคนดูคือแบบมันดีมากจริงๆอะ โอเค แอนิเมชันก็สวยมากนะผมว่านะแบบภาพ ภาพมันแบบ character มันชัดเจนมากคือแบบว่ามัน มันเป็นสีแดงผสมสีดำอะไรเงี้ยแบบมันมันเอกลักษณ์จริงๆเนาะมันมีตั้งแต่ part แรกอะเอ้ยมันมีตั้งแต่แบบเพลงเปิดอันแรกแล้วแต่แบบเพลงเปิดที่สองแบบเราเห็นชัดมากเขาจะเน้นใส่เยอะมากเลย ดี โอเคต่อไปเราไปฟังเพลงปิดที่สองกันดีกว่าเนาะ
心残りがあるとしたなら降りやま心残りが
อ๋อฮะ
あるとしたなら
โอ้
言えなかった
รู้สึกแบบเหมือนผ่อนคลายเลยว่ะคนดูเนี่ยความรู้ความรู้สึกเลย
さよならでしょうか。後悔ばかり
อ่านี่คือสันลักคุทั้งในเกมและชีวิตจริงเหรอ
降りやまないのは
เอมูแม่งก่อหลังด้วยโคตรเท่
いつか来る終わりから逃げたからでしょうか。あなたが庭に植えた大きなガジュマルが枝を垂らして
อ๋อเล ฮะ อ๋อแบบผ่อนคลายมากเลยน่ะ
泣いているよ。愛していた
โอ้
ただそれだけのことが、たったそれだけの言葉
นี่เซตจังมาที่เขาว่ากันปะ
言えたらよかったのに。
โอ
永遠の
้
別れを
โคตรสวยเลย
雨を溶かして甘く香る rain tree 思い出が溢れてゆく。会いたいよ
อืม เพลงแบบความ
Heaven in the rain.
คนละความรู้สึกกันเลยเนาะ โอเค โอ้โอเคคนละความรู้สึกกันเลยอะ อันนี้แบบความรู้สึกของผมคือแบบแม่งเหมือนผ่อนคลายทุกอย่างเสร็จแล้วกูสู้เสร็จแล้วตัวข้านั้นไม่มีศัตรูอะไรเงี้ยความรู้สึกผมแบบกูไม่มีอะไรให้กูต้องสู้แล้วอะไรเงี้ย เออ แบบกูเคลียร์ทุกอย่างสำเร็จแล้วแบบไม่มีศัตรูอะไรแบบมาจัดการกูได้แล้วความรู้สึกผมคืออย่างนี้เลย แล้วแบบแม่งเออเพลงเขาดีมากเลยเนาะเออดีแบบดีดีดีอะ นั่นแหละชอบผมชอบเพลงโทนอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกฟังแล้วแบบมันก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันเนาะ นั่นแหละโอเคคร่าวๆก็ประมาณที่ผมว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ อ่ะดูแบบสนุกแบบเพลินๆแล้วกันนะจะมีบางช่วงที่แบบว่าแบบตื่นเต้นสัสๆเลยแล้วก็บางช่วงที่แบบดูได้เพลินๆเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบเป็นอนิเมะที่แบบสมควรจะมีตอนเยอะๆเนาะอย่างเช่นแบบ ไม่รู้เลยร้อยสองร้อยตอนมันมันควรจะมีอ่ะ feel แบบ เอ่อให้ความรู้สึกแบบเหมือนเรื่องรีบอร์นอะไรเงี้ย ผมไม่ได้บอกว่าเรื่องมันเรื่องคล้ายกันหรือบรรยากาศเรื่องคล้ายกันขนาดนั้นแต่มีความรู้สึกว่า แกบางคนดูบางบางช็อตเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบ ต้องสู้กันแบบต้องมีความรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาเรื่องนี้ไม่ใช่ความรู้สึกนั้นมันจะมีความรู้สึกแบบปุ๊บ ช่วง part นี่สนุกสนุกแล้วก็ drop กลับมาเป็นแบบเขาเรียกว่าไง ช่วงสนุกแบบเพลินๆแล้วนี่ช่วงแบบสนุกมากๆแบบตื่นเต้นมากๆแล้วนี่ช่วงสนุกแบบเพลินๆอะไรเงี้ยเออ ถือว่าทำได้ดีมากนะเพราะว่าเขาเป็นอนิเมะแบบ เล่นเกมอะใช่ปะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละจะให้กูรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เกมอ่ะใช่ปะ ถือว่าเขาทำได้ดีเหมือนกันนะแบบเหมือนคนเล่นเกมทั่วไปอะ ที่แบบว่ามีความจริงจังระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบจะเอาเป็นเอาตายจะจะแลกชีวิตกันคงไม่ใช่เลเวลนั้นอ่ะก็ถือว่ามันใช้ได้นะผมว่านะโอเค ก็เข้าประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย